รอบคอบหน่อยนะครับ ครับ วันนี้อากาศก็รู้สึกว่าจะเย็นกว่าทุกวันนะครับวันนี้อากาศเย็นกว่าทุกวันจะถือเป็นนิมิตหมายที่ดีครับความชุ่มเย็นเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับ กุลบุตรกุลธิดาวันนี้ก็เป็นวันเด็ก นะแล้วก็มี คำขวัญวันเด็กนะครับวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดใครท่องคำขวัญวันเด็กได้เดี๋ยว เราจะมีรางวัลให้นะครับคนไหนที่ท่องได้ เพราะและเสียงดังฟังชัดของเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเรามีรางวัลให้นะฮะเพราะว่าเราเตรียมรางวัลมาแล้วคำขวัญวันเด็กแล้วก็ หน้าที่ของเด็กครับเด็กดีอ่าเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่กี่อย่างด้วยกันนะฮะเดี๋ยวนี้ถ้าใครท่องได้นะครับเดี๋ยวมีรางวัลนะครับเด็กๆนะฮะน้องๆหนูๆนะครับอ่า มี หน้าที่สิบอย่างด้วยกันนะครับดังเพลงที่เคยร้องกันเป็นประจำนะครับถ้าใครร้องได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอามาร้องโชว์เดี๋ยวผู้ใหญ่ต่ายมีรางวัลให้นะฮะเด็กเอ๋ยเด็กดีมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันนะท่องไว้นะครับ อ่าท่องไว้ท่องไว้เดี๋ยวใครได้เดี๋ยวมาร้องให้ฟังนะฮะมีรางวัลให้ครับวันนี้ นะครับ
วันเด็กวันเด็ก
ครับผม
งานวันเด็ก ทำบุญใส่บาตรวันเด็ก มันสิมีทุกที่อะครับผมมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่านี่ก็ยังบ่ได้เริ่มงานเพียงแต่ว่ารอ
นะครับตอนนี้
ครูบาอาจารย์
ท่านที่มาก็เรียงแถวแล้วนะครับ
นะครับ หลวงพ่อมาบิณฑบาตทำบุญแล้วก็
พระมหาพระคุณเจ้ากำลังจะเดินทางมา
เพิ่นก็จะมา
ตามเวลาก็ประมาณเจ็ดโมงโดยประมาณนะครับ
อ่า ให้พร
ใกล้แล้วเหลือเวลาห้านาที
วันเด็ก นะครับนี่ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะมา ให้พรอยู่ตรงนี้
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันวันดีครับวันอากาศสดใสท่านรองนายกท่านสมชายทองแผ้วก็มาแต่เช้าเลยต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกทีนะครับที่ไม่ได้ละเลย บ้านเราไม่ได้ละเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะเดินทางมาท่านก็มา แต่เช้ามาแต่เช้านะครับเนี่ยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเห็นในสื่อในการทำงานของท่านก็ขยันขันแข็งนะครับ อ่าเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้านชาวตำบลสีชมพูนะครับ เพราะฉะนั้นทาง องค์การบริหารส่วนตำบลก็ วันนี้จะทำงานหนักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า <laughs> ทั้งตำบลครับมีจัดงานทุกที่นะครับท่านก็วิ่งรอบนะฮะจะต้อง วิ่งหลายที่หน่อยหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณในในณที่นี้ด้วยนะครับนะครับ แล้วทางคณะครูอาจารย์วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่เตรียมงานนะฮะเตรียมงานมาหลายวันแล้วเห็นท่านผอ.ก็ มากล่าวนะครับคณะกรรมการการคณะกรรมการสถานศึกษาก็เตรียมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ของลูกหลานวันนี้นะครับ ก็ เป็นที่น่าภูมิใจนะครับนะพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองของบ้านแสงอรุณนะครับมีผู้นำมีผอ.มีครูอาจารย์ที่ ใฝ่ สนใจใฝ่ ในการศึกษาของลูกหลานของเรานะครับมีกิจกรรมให้ลูกหลานของเราได้แสดงออกนะครับในทุกกิจกรรมแล้วก็ต้องขอขอบคุณในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วจริงๆแล้วบ้านบ้านกับวัดนี่มันก็เป็นของคู่กันนะครับเพราะว่า เขาบอกไงนะ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดผัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าบ้านวัดผัดขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนะครับดังคำกรที่ว่านะครับเพราะว่ายิ่งเป็นบ้านเรานะครับหลวงปู่หลวงพ่อท่านเมตตาลูกหลานนะครับถือว่า เป็นวาสนาของลูกหลานบ้านแสงอรุณนะครับที่มาอยู่ใต้ ร่มบารมีของหลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อนะครับแล้ววันนี้ก็หลวงพ่อมนัสท่านก็มีเมตตาที่จะเข้ามา เทศให้กุลบุตรกุลธิดาเป็นกรณีพิเศษเนื่องในวันเด็กนะครับ ก็ต้อง
พี่น้องก็เริ่มทยอยมานะครับผม งานวันเด็ก ประจำปี
ครับเพราะว่า หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็เมตตานะครับลูกหลานแล้วก็เมตตาทาง
พิธีกรก็ เว้าไปเรื่อยๆครับผม
กุลบุตรกุลธิดาของพวกเรานะครับ นะฮะก็เป็นแบบอย่างที่ดีตลอดมา ครับตรงนี้ เรื่อง อันบุคลากรนะครับเรื่องรถรับพระนะครับเราจะให้จอดทางด้านขวามือทางนี้ทางเก้าอี้ขาวนะครับทางด้านขวามือจากผมหันหน้าออกไปหาวัดนะครับด้านขวามือนี่เราจะรถที่จะมารับพระจอดทางมุมขวามือนี่นะครับเวลาพระคุณเจ้าเสร็จ
โอ้อุ้มหลานอุ้มหลาน ไปทางไหน ไปทางไหน ไปซื้อถุงอยู่ร้าน พ่อกับแม่เดี๋ยวใส่บาตร
ครับก็คำสั่งเด็ดขาดจะไม่แน่นอนนะครับ ครับรถพระให้เปลี่ยนจากจุดข้างล่างขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นมติละนะครับให้อยู่ด้านบนเพราะว่าข้างล่างเนี่ยบางครั้งนี่เด็กอาจจะเยอะนะฮะแล้วท่านก็จะเดินว่าบันไดอาจจะสูงหน่อยเพราะว่า หลวงปู่หลวงพ่อก็อายุมากแล้วนะครับให้จอดด้านบนครับรถที่จะรับพระนะครับเชิญจอดด้านบนนะครับ นะฮะ ถ้าใครได้ยินคำคำประกาศครั้งที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคำประกาศใหม่นะครับให้รถรับพระมาจอดด้านบนนะครับแล้วเราจะนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นรถทางด้านบนนี้เลยนะครับ คันนี้ใช่หรือเปล่าครับ